สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยก็ยังไม่มีท่าทีที่แก่คลี่คลาย
ค่ะ
มีแต่เพิ่ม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 อ่ะไปดูพื้นที่บางส่วนนะคะที่จังหวัดสุโขทัยที่ล่าสุดนะคะคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยก็ลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในหลายพื้นที่ด้วยกันหลังจากสถานการณ์น้ำเนี่ยเริ่มเอ่อเข้าท่วมนะคะในหลายพื้นที่ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะคุณผู้ชมคะได้ลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับชาวบ้านเนี่ยก็ไปเจอท่านสมศักดิ์เทพเทพสุทินท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่นะคะก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือในพื้นที่ที่วิกฤตนะคะคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นำทีมตอบโต้พร้อมนะคะเจ้าหน้าที่นะคะมูลนิธิร่วมกตัญญูนำสิ่งของอย่างชีพนะคะเครื่องอุปโภคบริโภคเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่หมู่แปดตำบลวังทองอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยซึ่งมวลน้ำเนี่ยเริ่มเอ่อเข้าท่วมพื้นที่เป็นวันแรกทุกคนนะคะประชาชนก็ตกอกตกใจนะคะเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่นะคะกับ ตีทีมกู้ภัยพิบัติครั้งนี้นะคะก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะประชาชนเนี่ยก็ต้องเตือนกันเลยถ้าเกิดว่าดูท่าทีไม่ดีก็ต้องเก็บของขึ้นที่สูงหรือไม่ก็ต้องอพยพกันออกมานี่แหละค่ะรถทีมนำลงไปเลยนะคะนี่คุณลุงนะคะก็ไปพบปะกันเลยว่าคุณลุงเป็นยังไงบ้างคุณลุงก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยเนี่ยค่ะ อืมเจ้าหน้าที่ได้นำเรือท้องแบนและก็สิ่งของนะคะเครื่องใช้ที่จำเป็นรวมถึงอาหารเข้าช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้
ค่ะ
นะคะนี่คุณเอกพันธ์ก็ส่งมอบนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภคน้ำท่าเอาคุณยายเอาไปทานนะอ่าหนูน้อยเล็กลูกเล็กเด็กแดงก็ต้องระมัดระวัง อย่าให้ลงมาเล่นน้ำหรืออะไรถ้าดูท่าไม่ดีก็ต้องอพยพขึ้นที่สูงนะคะหรือว่าไปในที่ปลอดภัยที่หน่วยงานราชการจัดเตรียมไว้ให้ นี่แหละค่ะนี่ก็
อืมค่ะ
ขึ้นมาถึงบันไดบ้านกันละเออ
ค่ะ
โอ้นี่นี่ดูโอ้เนี่ยบางส่วนน้ำเชี่ยวกรากด้วยคุณผู้ชมน้องแอนคะดูสิคะ
เออไหลแรงนะ น้ำดูเหมือนจะไม่ลึกนะคะ
เออ
แต่ว่าแรงนะคะ
ใช่ค่ะคือเออ ล้นขึ้นมาเรื่อยๆดูสิคะกระแสน้ำนี่เชี่ยวกรากนะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเออผู้สูงอายุลูกเล็กเด็กแดงก็ต้องระมัดระวังเราก็ต้องส่งกำลังใจให้ทุกพื้นที่ไม่ว่าตรงจุดไหนที่อ่าต้องเผชิญกับน้ำท่วมในวิกฤตในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้
หนักจริง ๆ นะ
ค่ะ
แล้วก็มาแบบฉับพลันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
บาง บางจังหวัดไม่เคยท่วมขนาดนี้นะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
รอบนี้คือหนักจริง ๆ